ความมีชีวิตชีวาเกิดขึ้นณสถาบันแห่งนี้ทุกๆเช้าของวันเปิดภาคเรียนทั่วไป
ตอนนี้ตัวเลขที่ครูจะให้เธอเขียนเนี่ยมีอยู่สองตัวคือ
ด้วยเป็นสถาบันแห่งแรกของไทยที่เปิดดำเนินการเพื่อให้การศึกษา
ตัวเลขไทยกับตัวเลข ฮินดูอาราบิกอ้าวเขียนตัวเลขไทยลงไปก่อน
ทั้งวิชาสามัญและวิชาศิลปะทางนาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการสืบสานนาฏลีลานามว่าโขน นักเรียนของวิทยาลัยนาฏศิลป์แห่งนี้จึงได้เริ่มต้นเช้าแห่งวันเล่าเรียนของพวกเขาด้วยท่วงท่าลีลาที่แตกต่างกันไป ความอ่อนช้อยสง่างามเป็นลีลาที่เห็นได้ในชั้นเรียนของโขนตัวพระ ส่วนชั้นเรียนของโขนยักษ์มีลีลาท่าทางที่เข้มแข็งอาจองค์ และสำหรับชั้นเรียนที่ดูจะโลดโผนโจรทะยานและสนุกสนานกว่าชั้นเรียนอื่นๆนี้คือชั้นเรียนสาขาโขนลิงสาขาที่เด็กนักเรียนส่วนใหญ่ปรารถนาจะได้เรียน
กองวง
เพราะ สนุกครับเพราะเคยดูมาเครื่องสวยอยากเป็นนิลพัฒน์ครับ
ผมอยากเป็นลิงครับ ตัวหนุมานครับ
พี่ครับ
อยากเป็นองคตมากกว่า
ทศกัณฐ์ หนุมาน
เพราะอะไร
เท่ดีหล่อดี เก่งด้วยฮะ